ตรงนี้ก็เป็นวิวถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่
ใครของ น้ำเรากัน
ค่ะ
เสียง
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
นี่มีหมาด้วยค่ะ
จ้ะ โอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลย
ป่ะ
เราก็ไปสั่งกาแฟ มันเป็นโกโก้
เป็นโกโก้ จ้ะ
ก็ถ้าใครแบบ ไม่ค่อยกินขมมากก็ ตามสั่งเป็นหวานนะคะ เพราะว่ามันก็จะ
หอมอาม่าแล้ว หนูจะเอากระดาษ
ถือว่ารสชาติเป็นยังไงคะรสชาติโอเคไหม
ก็ ถ้าใครไม่ชอบกิน ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินหวานก็ อาจจะแบบ สั่งหวานเพิ่มหรือ หวานนะคะ เพราะว่ามันก็ ขมนิดหนึ่ง
โอเค
แล้วก็มีอีกรสหนึ่งนะคะเดี๋ยว
ค่ะ จ้ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบนอกโอ้ วิวสวยมากเลยค่ะ
มา
ชาเขียว
มาแล้ว
วันนี้เราได้นางแบบสุดสวยนะคะน้องข้าวหอมนะคะ มารีวิวให้นะคะ บ้านนานากาแฟนะคะที่บ้านครูซอดนะคะคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนได้นะคะ จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่เป็น